รู้หรือไม่แบงค์สิบบาทนายหลวงรัชกาลที่เก้ารุ่นสุดท้ายมีอยู่สองแบบด้วยกันก็คือแบบใช้หมุนเวียนและแบบที่ระลึก